แนะนำวิธีการใช้งาน Express e-Ordering ขั้นตอนที่ สอง อัปโหลดข้อมูลลูกค้าขึ้นไปบนเว็บ เริ่มจากเปิดโปรแกรม Express เพื่อตรวจสอบลูกค้าหรือคู่ค้า ที่จะอัปเดตเข้าไปในเว็บ e-Ordering โดยเข้าที่เมนูขาย เลือกข้อ หก รายละเอียดลูกค้าค่ะ ทำการตรวจสอบความถูกต้องของรายละเอียดต่างๆ ของลูกค้าแต่ละรหัส ซึ่งในโปรแกรม Express e-Ordering จะสามารถเลือกช่วงของรหัสลูกค้าที่ต้องการอัปโหลดขึ้นไปบนเว็บ e-Ordering ได้ค่ะ เปิดโปรแกรม Express e-Ordering และคลิกเข้าไปที่เมนู สอง ลูกค้า เลือกข้อ หนึ่ง ย่อย รายละเอียดลูกค้าค่ะ เลือกรหัสลูกค้าที่ต้องการจะอัปโหลดขึ้นเว็บ e-Ordering ถ้ากำหนดที่เก็บข้อมูลในเมนูกำหนดค่าเริ่มต้นเอาไว้ถูกต้อง ระบบจะดึงข้อมูลลูกค้าทั้งหมดจากโปรแกรม Express มาแสดงให้ค่ะ ผู้ใช้สามารถเลือกรหัสลูกค้าที่จะอัปโหลดขึ้นเว็บ e-Ordering เป็นช่วงตามที่ต้องการได้ค่ะ ระบบจะให้ยืนยันการอัปโหลดลูกค้าหรือคู่ค้าขึ้นเว็บ e-Ordering ให้ตอบตกลงค่ะ จากนั้นให้ผู้ใช้เข้าหน้าเว็บ e-Ordering และล็อกอินด้วยรหัสผู้ใช้ และรหัสผ่านที่ได้รับหลังจากสมัครใช้บริการกับบริษัท iNet ค่ะ เมื่อล็อกอินเรียบร้อยแล้ว เข้าหน้าเว็บ e-Ordering ให้เลือกสิทธิ์ของผู้ใช้เป็นผู้ดูแลระบบขาย ก็จะพบกับลูกค้าหรือคู่ค้า ที่ได้อัปโหลดขึ้นบนเว็บ e-Ordering สามารถคลิกดูรายละเอียดของลูกค้าได้เลยค่ะ ซึ่งข้อมูลจะตรงกับในโปรแกรม Express ที่อัปโหลดขึ้นมาค่ะ และยังสามารถตรวจสอบจากในโปรแกรม Express e-Ordering ได้เช่นกัน ว่ามีการอัปโหลดผู้ซื้อหรือคู่ค้า ขึ้นไปบนเว็บแล้วทั้งหมดมีใครบ้างค่ะ โดยคลิกเข้าที่เมนูลูกค้า เลือกข้อ สาม ดูลูกค้าทั้งหมดบนเว็บค่ะ แล้วคลิกที่ผู้ใช้งานด้านซ้ายของหน้าเว็บ e-Ordering จะแสดงข้อมูลของเจ้าหน้าที่ที่สามารถจัดซื้อสินค้าของลูกค้ารายนี้ได้ค่ะ ซึ่งจะเป็นข้อมูลผู้ติดต่อที่ถูกอัปโหลดมาจากโปรแกรม Express ส่วนช่องอีเมลจะถูกใช้เป็นรหัสผู้ใช้ ส่วนเบอร์โทรจะใช้เป็นรหัสผ่านในการซื้อสินค้าผ่านเว็บ e-Ordering ค่ะ เมื่อรหัสผู้ใช้รายนี้มีการซื้อสินค้า จะถือว่าเป็นการขายให้กับลูกค้ารายนี้ค่ะ จากตัวอย่างนี้คือ Internet Communication ดังนั้นข้อมูลผู้ติดต่อในส่วนนี้จึงเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องกำหนดให้ถูกต้องจากในโปรแกรม Express และต้องระบุอีเมล เบอร์โทรมือถือ สิบ หลักให้ถูกต้องจากในโปรแกรม Express นะคะ เนื่องจากเป็นข้อมูลที่สำคัญค่ะ นอกจากนี้ผู้ใช้ยังสามารถตรวจสอบความถูกต้องจากในโปรแกรม Express e-Ordering ได้อีกหนึ่งช่องทางค่ะ โดยเข้าที่เมนูลูกค้า เลือกข้อ สอง กำหนดผู้มีสิทธิ์สั่งซื้อ สามารถใช้ปุ่มลูกศรซ้ายขวา เพื่อเลื่อนหาลูกค้าที่ต้องการ หรือกด Alternate S เพื่อค้นหารหัสที่ต้องการได้เช่นเดียวกันค่ะ จากนั้นทดสอบนำอีเมลนี้ล็อกอินเข้าเว็บ e-Ordering เบอร์โทรศัพท์ที่ป้อนไว้ตรงนี้จะถูกใช้เป็นรหัสผ่านในการเข้าเว็บ e-Ordering ค่ะ เข้าหน้าเว็บ e-Ordering พร้อมสำหรับการขายสินค้าให้ลูกค้ารายนี้ค่ะ